สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ Over Top Up นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หากใครกลัวติดปัญหาหรือว่าเติมไม่เป็นอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะหาเรื่องทำของแดงนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปสุ่มกาชาก่อนเพื่อจะหาของมาผสมนั่นเอง วันนี้บอกเลยนะว่ามีเยอะมากๆ เห็นไหม แปดสิบ หกสิบเอ็ด ห้าสิบสาม โคตรเยอะอะ คือจริงๆอะตั้งใจจะสุ่มตั้งแต่ก่อนหน้านี้นานแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังไม่ได้สุ่มสักทีนะครับ แล้วช่วงนี้ก็แบบ คือ มันมันแบบอะลีเยอะมากอะต้องบอกแบบนี้เลยนะ เนี่ยได้มาทุกคืน <laughs> ยังกู้ไม่หมดเลยนะ เออก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานพอสมควรเลย เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าการสุ่มกาชาครั้งนี้มันจะทำให้ตัวละครผมเนี่ยวิวัฒนาการไปได้ไกลมากแค่ไหนนะ <laughs> หรือว่ามันจะย่ำอยู่กับที่ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่า อันดับแรกนะครับเราก็จะไปที่ เรียกนะ หัวข้อเรียกอัญเชิญหนึ่ง ซึ่งเหมือนเดิมเลย สิ่งที่ผมจะทำการอัญเชิญก็คือวัตถุดิบมังกรก่อน แล้วก็ตามด้วยวิญญาณ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นคัมภีร์ skill ไป วันนี้เรามีเยอะมากๆ ห้ารอบนะครับ จัดไป ตันตันตัน ตึม อืม นี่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 จะบอกว่ามันเปลี่ยนพื้นหลังใหม่เห็นไหม แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบ มันมันไม่ได้ขึ้นเหาะขึ้นอย่างนี้นะ มันจะเป็นวงกลมแบบเสมอกันอะแต่อยู่ดีมันก็เหาะขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันเปลี่ยนพื้นหลังใหม่เนี่ย แต่ว่าความเกลือ <laughs> น่าจะคงอยู่ตลอดไป <laughs> ไปรอบที่สอง แต่ก็ดูน่ารักตะมุตะมิดีนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้พอเราเปิดออกมาแล้วของมันลอยอยู่กลางอากาศนะอันเล็กอันน้อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมน่ารักดีนะ รอบที่สามนะครับไป แล้วเดี๋ยวเราผมเนี่ยต้องการจะทำอาวุธแดงนะ เดี๋ยวรอดูเลยว่าวันนี้จะผสมติดไหม เอาละเว้ยสองอันเลยเว้ย เอ้ย นี่พอบอกว่าแดงแดงแดงมาเลยเห็นไหมแดงจริงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแดงจริงไหมนะ อ้าว เอ้ยเขามังกรนั้นหายาก ไปอีกสองรอบ แทนแทน ตึม อืมอืมมาอีกแล้วแล้วทำไมดวงมันมาตกอยู่แต่ตรงนี้เนี่ย เอาวะ ได้อะไรก็เอาวะว่าแต่ได้ เอาไว้ก่อนแล้ววะ แทนแทนตึม อืมอืม โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นสมบัติวิญญาณแปดรอบ ต้องบอกเลยว่าไม่เคยได้สัตว์แดงจากการสุ่มกาชานะครับ ได้รอบที่แล้วเนี่ยจากการแต้มการันตีแต่มันก็ซ้ำ <laughs> นอกจากจะซ้ำแล้วยังผสมได้ซ้ำอีก โอ้โห โคตรสุดจริงๆ ไปแปดรอบยาวๆ เริ่ม แตนแตน ตึม อืม ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยได้ปะทะกับหลายๆอาชีพนะครับช่วงหลังๆเนี่ยเพราะว่าศัตรูเราค่อนข้างจะเยอะมากๆ แล้วพอเรามีโอกาสได้ปะทะกับหลายๆอาชีพมันทำให้เรารู้ว่าถ้าเกิดเรามีเลเวลที่เท่าๆกันไม่ได้ต่างกันมาก รวมถึงของต่างๆที่มันจะพอๆกัน กลับกลายเป็นว่าเรากลับแพ้เขา แล้วพอเราไปส่องตัวละครเขา เราก็ไปเห็นว่าเฮ้ยมันมีส่วนหนึ่งที่ต่างออกไปนั่นก็คือคัมภีร์โบราณนั่นเอง ใครยังไม่ทำของยัดคัมภีร์นะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย บอกเลยว่ามันให้ความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะ เจอมากับตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมจะเอาสัตว์ฟ้าเนี่ยมาลงสมุดคัมภีร์ให้หมด แล้วหลังจากลงหมดแล้วผมก็จะค่อยเอาไปผสมดีกว่า คือถ้ามันเอาลงคัมภีร์ได้เนี่ย เราก็จะได้ใช้งานเลย แต่ถ้าเราเอาไปผสมโอเค ถ้ามันได้มันก็ดี แต่ถ้าได้ซ้ำล่ะครับ กว่ามันจะได้ซ้ำครบสี่ตัวคิดดู <laughs> แล้วผสมออกมาเผื่อมันได้ซ้ำอีก เออ มันเอ้ยไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ อีกสามรอบไป เดินเดิน ตึมยังไม่ออกฟ้าสักตัวเลยนะเนี่ย ตั้งแต่พูดมาเนี่ย <laughs> โคตรสุดจริงๆ เพราะฉะนั้นการดองไว้เยอะๆไม่ใช่เรื่องดีนะ <laughs> เนี่ย อันนี้ไม่ได้ตั้งใจดองนะ แต่ว่ามันมันยังไม่มีโอกาสได้ทำแค่นั้นเอง ดูดิ <laughs> มันยังไม่ออกฟ้าสักตัวเลยครับ <laughs> แปดรอบ โคตรสุดอะโอ้ย ไม่มีอะไรจะแบบ สุดจริงๆ ดูนี่นะครับ ไม่ออกฟ้าแม้แต่ตัวเดียว และ ก็ไม่มีแดงเลยแม้แต่ตัวเดียว ปาติโท เฮ็ดกันคักแท้ <laughs> ไปต่อกันที่คัมภีร์ skill น้ำหกรอบ ไป แต่นั้นแต่ ตึม เอา หวังที่คัมภีร์ skill นี่แหละวะ อยากได้คัมภีร์ skill ขั้นแปดน่ะ จัดให้หน่อยดิ สักเล่มอ่ะ เออ มาหน่อยดิ เร็ว เตือนแทนตึม <laughs> โอ้ยเนาะเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย ขอแดงเด้อขอแดงเอ้ยนี่เตะนิพพานนะครับ อืมเตะไปหลายดอกเลย ไปต่อเลยอีกสี่รอบนะครับ เตือนแทนตึม อืมยังไงมาอีกแล้วตำแหน่งเดิมเลยเอารู้วะ เดี๋ยวเสร็จนี่เราก็ไปผสมกันนะครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่าคัมภีร์ skill เนี่ยผมยัดฟ้าไปหลายเล่มแล้วนะแต่แต่มันมีให้ยัดเยอะมากๆเลย <laughs> ไม่รู้มันจะเยอะไปไหนมีใครเคยกดเข้าไปดูบ้างคัมภีร์ skill เนี่ยยัดไปถึงไหนกันแล้วมันมีให้ยัดเยอะมากเลยนะ โอ้โหสามเล่มแล้วท่านผู้ชมทำไมมันมากองเองเป้งกันอยู่นี่ <laughs> เมื่อกี้สัตว์วิญญาณไม่ออกสักอันเลยมันมากองอยู่นี่นี่เองคิดว่าจะมีไหมหนึ่งในสามเนี่ยมีไหม ขอเหอะสักเล่มแบบเอาชื่อขึ้นเลยบัตคุงแบบเนี้ย เอาแล้วนะ one two three เอ้ยมีชื่อขึ้นไหม ไม่มีอ่ะไม่มีชื่อขึ้นโอ้ยอีกสองรอบไป <laughs> โอ้ อุตส่าห์อยากแบบมีชื่อขึ้นน่ะอยากมีชื่อในใจเธออะไรแบบเนี้ย ไม่มานะครับ อีกหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปผสมกัน ตั้งใจจะผสมอาวุธแดงนะครับดูว่าวันนี้ดวงจะมาไหมนะ <laughs> ปกติเนี่ยของแดงที่ทำนะผสมได้ทั้งนั้นเลยนะไอ้แปนไอ้แปนแดงพวกเนี้ย เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาของออกมาก่อน อันดับแรกผมก็จะเอาตัวนี้ออกมาแล้วเราก็จะมาผสมแดงกัน เพราะว่าจุดประสงค์ของผมเนี่ยต้องการจะทำอาวุธแดง แล้วก็ดึงสัตว์วิญญาณออกมาครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปยัดคัมภีร์กัน เราจะไม่ผสมนะเพราะว่า ต้องการจะทำคัมภีร์ให้มันแน่นๆอันนี้เจอมากับตัวแล้วนะครับ ในขณะที่ของเท่ากันทุกอย่างแต่ไปแพ้แค่คัมภีร์ มันทำให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย เนี่ยแล้วอันเนี้ยซ้ำสองตัวเนี่ย เดี๋ยวต้องรอ รออีกนานเลยกว่าจะผสมได้นะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปผสมกันนะครับเริ่มจากสัตว์วิญญาณกันก่อน นี่นะเฮ้ยไม่เอาเออแปนแดงเอาไว้สุดท้ายแล้วกันนะครับเอาสัตว์วิญญาณก่อนแล้วกันเพราะว่าจะเอาไปยัดคัมภีร์ ไปจุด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 อืมไม่มาสักตัวนะครับเอาอีกเอาอีกจุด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 ปาดโคตรเกลือมันจะเกลืออะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ้โหไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ออกสักอันน่ะ ฟ้าน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวฮัลโหล <laughs> เอาไปต่อกันพี่คัมภีร์ skill นะครับดูดูมันทำดิเฮ้ยเฮ้ยสองเล่มสองเล่มอืมมามาเอาอีกเอาอีกจุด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 เอาอีกเอาอีกไปอีกจุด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 อืมสองเล่มสองเล่ม เฮ้ย ขอแบบอันตีได้ไหม ถ้าอันตีได้เนี่ยก็คืออัพได้อีกเลยนะ อืม เอาอีกเอาอีก ตึ๊ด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 อืมสองเล่มสองเล่ม เออเอาอีกเอาอีก จืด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 อีกหนึ่งเล่ม นี่นี่นี่ได้อีกได้อีก นี่หมด เดี๋ยวเราไปผสมกันที่แปนแดงนะครับ ดูว่าจะติดไหมนะ สีแดงนะ เพราะว่าการผสมเมื่อกี้มันค่อนข้างจะเกลือ ดวงมันอาจจะมาตกอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้สีฟ้ากี่อัน <laughs> มาแล้วหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาไหมไม่มานะครับท่านผู้ชม เอาอีกเอาอีกไม่มาอีกอีกเอ้ยเอาวะสิบสี่อันสามแถว เอา เอา เจ้าคิดว่าสีมาบ่ คอยคิดว่า อืม มามาบ่บ่นี่ เอาดูเด้อ <laughs> หนึ่ง สอง สาม เอ้ยอีกหนึ่งรอบเอาอีกเอาอีกเออไม่มา อดอด โอ้โห กะว่าจะยัดคัมภีร์นะครับสัตว์ฟ้าไม่ออก อืมเอา ยัดอันนี้ก็ได้วะ คัมภีร์ skill ได้มาค่อนข้างเยอะทีเดียว เอาวะ เออ เริ่มจากเล่มไหนก่อนดีอันนี้อะไรจู่โจมสายฟ้าแลบเหรอ เออ เดี๋ยวนะเอาที่มันเล่มเดียวก่อนละกันนี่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  เห็นไหมว่ามันใช้เยอะมากๆเลย อันนี้อะไร บาทานิพพาน เดี๋ยวดูก่อนนะเอาที่มันเล่มเดียวก่อน พลังศักดิ์สิทธิ์ อ่ะพลังศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับใกล้เต็มละใกล้ได้ใช้งานละ เอาอันที่มันใกล้เต็มก่อนแล้วกัน แล้วก็ พายุพิรุณ อ่าพายุพิรุณ ไหนไหน พายุพิรุณโอเค เอาไม่ใช่ พายุพิรุณ เอายัดอันนี้ก่อนก็ได้นี่ แล้วก็เอาอันที่มันเล่มเดียวก่อน มังกรฟาดหาง มังกรฟาดหางมังกรฟาดหางนี่ นี่นะครับ เฮ้ยแต่ว่า ลดความเสียหายโจมตีหนักเพิ่มความเสียหายโจมตีการทุบ มังกรฟาดหางเจ้านครหายาก เดี๋ยวนะมันได้ทั้งสองอันเลยนี่หว่า ถ้าอย่างนั้นก็เลือกเลย ลดความเสียหายโจมตีหนักเพิ่มความเสียหายโจมตีการทุบ เอาอะไรก่อนดีเอาเพิ่มความเสียหายโจมตีการทุบแล้วกัน นี่นะผมจะยัดตรงนี้เลยแล้วก็ยัดตรงนี้อีก แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยเราต้องไปทำภารกิจลึกลับเอ้ยไม่ใช่ภารกิจลึกลับภารกิจคำขอมันจะได้ตัวนี้ อ่ะมีอะไรให้ลงอีก มังกรทะยาน เอาวะมังกรทะยาน นี่นะมังกรทะยานลงไป แล้วก็ อันนี้ดูดชีวิตดูดชีวิตดูดชีวิต ดูดชีวิต เอาเอาวะลงอันนี้แหละดูดชีวิต อันนี้อะไรจู่โจมฟ้าแลบ ลดความเสียหาย พี วี พี โจมตีคริติคอนเอาลงอันนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ อ่ะอีกสามเล่มสุดท้ายกำแพงสายลม นี่กำแพงสายลม แล้วก็ เฮ้ยแสดงว่าหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยลงจนหมดแล้วอ่ะกำแพงสายลมแล้วก็เหลืออันเนี้ย คัมภีร์บทกระดูก บทกระดูกบทกระดูกลงไปลงไป นี่นี่นี่ อ้าว เห็นไหมครับว่ามันยังเหลืออีกเยอะมากๆเลยที่คือถ้าถ้าลงได้จนครบหมดนะโคตรเทพอะบอกเลยไอ้คัมภีร์โบราณตรงนี้ ผมอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับมันมากๆเลยนะมันให้ความแตกต่างที่ค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียว เดี๋ยวเราเอามาผสมดีกว่านะครับไอเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้เรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมาผสมขึ้นแดงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย